สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการตั้งค่า โปรไฟล์มาตรฐานสำหรับการใช้งานระบบ TimeMint อย่างถูกต้องและเข้าใจกันนะคะ จากภาพที่เราเห็นหน้าแรกนี้จะเป็นการแนะนำถึงหัวข้อที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้ค่ะนั่นคือ วิธีการตั้งค่าโปรไฟล์มาตรฐาน ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญที่จะช่วยให้การบันทึกเวลาและการจัดการข้อมูลของพนักงานเป็นไปอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพค่ะ สังเกตในภาพนะคะเราจะเห็นทั้งหน้าจอคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือที่แสดง interface ของ TimeMint ซึ่งบอกให้เราทราบว่าระบบนี้สามารถใช้งานได้ทั้งบนคอมพิวเตอร์และบนโทรศัพท์มือถือค่ะและยังมีคำว่า QR Code สถานที่ และกำหนดสถานที่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานของ TimeMint ที่จะช่วยในการระบุตำแหน่งการเข้าออกงานของเราค่ะ ในภาพนี้เป็นการปูพื้นฐานให้เราเข้าใจว่าโปรไฟล์มาตรฐานที่เราจะตั้งค่านี้จะเกี่ยวข้องกับการจัดการข้อมูลต่างๆ ในระบบ TimeMint ค่ะและจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการใช้งานระบบ TimeMint ในชีวิตประจำวันของเราค่ะ มาต่อกันที่หน้าจอที่2นะคะหน้านี้เป็นขั้นตอนสำคัญในการกำหนดโปรไฟล์มาตรฐานของเราในระบบ TimeMint ค่ะ จากภาพที่เราเห็นนะคะด้านบนสุดคือแถบ URL ของเว็บไซต์ TimeMint ซึ่งยืนยันว่าเรากำลังอยู่ในหน้าสำหรับเพิ่มโปรไฟล์ค่ะ ลองมองมาทางซ้ายมือนะคะสิ่งแรกที่สำคัญที่เราต้องสังเกตคือปุ่ม เพิ่มโปรไฟล์ใหม่ New Profile ที่มีกรอบสีแดงวงไว้ค่ะนี่คือจุดเริ่มต้นที่เราจะคลิกเพื่อสร้างโปรไฟล์ใหม่ขึ้นมาค่ะและใต้ลงมาก็จะมีเมนูต่างๆ เช่น จัดการโปรไฟล์ ฝ่ายการตลาด ฝ่ายบัญชี ซึ่งในอนาคตเมื่อเราสร้างโปรไฟล์ไปแล้วเราก็จะเข้ามาจัดการโปรไฟล์เหล่านั้นได้จากเมนูทางซ้ายนี้ค่ะ ทีนี้มาดูที่ส่วนหลักของหน้าจอทางด้านขวามือนะคะตรงนี้คือส่วนที่เราจะเพิ่มโปรไฟล์ใหม่ค่ะ รายละเอียดทั่วไป ชื่อโปรไฟล์ ตรงนี้สำคัญมากค่ะเราจะตั้งชื่อโปรไฟล์นี้ให้สื่อความหมายเช่น ฝ่ายขาย ฝ่ายการตลาด พนักงานออฟฟิศ พนักงานกะเช้า เพื่อให้ง่ายต่อการบริหารจัดการและเลือกใช้ค่ะ เวลาเข้างานปกติ เราจะกำหนดเวลาเข้างานมาตรฐานของโปรไฟล์นี้ค่ะในตัวอย่างนี้คือ 8 นาฬิกา การลา 1 วันนับเป็นลากี่ชั่วโมง ตรงนี้คือการกำหนดว่าการลา 1 วันจะนับเป็นกี่ชั่วโมงในตัวอย่างคือ 8 ชั่วโมง ซึ่งหมายถึงเวลาออกงานคือ 17 นาฬิกา ถ้าเข้า 8 นาฬิกา การเข้างานเกินเวลา ตรงนี้คือการตั้งค่านโยบายเกี่ยวกับการเข้างานสายค่ะ นับสายตั้งแต่นาทีแรก หมายถึงถ้ามาสายแม้แต่นาทีเดียวก็จะนับว่าสายทันทีค่ะ อนุโลมไม่เกินเวลาที่กำหนด ระบบจะมีการผ่อนผันให้สายได้ไม่เกินกี่นาทีที่เรากำหนดไว้ค่ะ เวลาเข้างานแบบยืดหยุ่นสำหรับองค์กรที่มีนโยบายให้พนักงานสามารถเข้างานได้ในช่วงเวลาที่ยืดหยุ่นได้ค่ะ และที่สำคัญที่สุดในหน้านี้คือข้อความสีน้ำเงินด้านล่างที่ขีดเส้นใต้ไว้ค่ะ นับสายตั้งแต่นาทีแรก ระบบจะนับสายตั้งแต่นาทีแรกที่เข้างานเกินเวลา โดยเวลาออกจากงานจะเป็นเวลาปกติ ซึ่งเป็นการย้ำเตือนให้เราทราบถึงการทำงานของระบบในเรื่องการบันทึกเวลาสายค่ะ สรุปง่ายๆนะคะหน้านี้คือหัวใจสำคัญในการสร้างกฎเกณฑ์การทำงานของพนักงานแต่ละกลุ่มในองค์กรค่ะการตั้งค่าที่ถูกต้องจะช่วยให้การคำนวณเวลาทำงานการมาสายและการลาของพนักงานเป็นไปอย่างแม่นยำและเป็นมาตรฐานเดียวกันแค่อย่าลืมตั้งชื่อโปรไฟล์ให้ชัดเจนและเลือกเงื่อนไขต่างๆให้เหมาะสมกับนโยบายของแต่ละฝ่ายนะคะ มาต่อกันที่หน้าจอที่ 3 นะคะหน้านี้ยังคงอยู่ในขั้นตอนของการเพิ่มโปรไฟล์ใหม่และเป็นส่วนสำคัญที่เราจะต้องใส่รายละเอียดให้ครบถ้วนและถูกต้องค่ะ จากภาพที่เห็นนะคะหน้านี้จะเน้นย้ำถึงรายละเอียดที่เราต้องกรอกในส่วนของรายละเอียดทั่วไปค่ะ ชื่อโปรไฟล์ ในตัวอย่างนี้ได้กรอกชื่อโปรไฟล์เป็นฝ่ายขายค่ะซึ่งเป็นการตั้งชื่อที่ชัดเจนและเข้าใจง่ายทำให้เราทราบว่าโปรไฟล์นี้มีไว้สำหรับพนักงานในฝ่ายขายค่ะการตั้งชื่อที่เหมาะสมจะช่วยให้การจัดการโปรไฟล์เป็นระเบียบและง่ายต่อการเลือกใช้ในอนาคตค่ะ เวลาเข้างานปกติ เราจะเห็นว่ากำหนดไว้ที่ 8 นาฬิกาค่ะนั่นหมายความว่าพนักงานที่อยู่ในโปรไฟล์ ฝ่ายขาย นี้มีเวลาเข้างานปกติคือ 8 โมงเช้าค่ะ การลา 1 วันนับเป็นลากี่ชั่วโมง เวลาออกงานคือ 18 นาฬิกาเศร้าในช่องนี้ได้กำหนดไว้ที่ 9 ชั่วโมงค่ะซึ่งหมายความว่าหากพนักงานในโปรไฟล์นี้ลา 1 วันระบบจะนับชั่วโมงลาเป็น 9 ชั่วโมง และจะระบุเวลาออกงานปกติอยู่ที่ 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นค่ะการตั้งค่าตรงนี้จะส่งผลต่อการคำนวณวันลาและชั่วโมงการทำงานของพนักงานค่ะ การเข้างานเกินเวลา ในภาพนี้มีการเลือกช่อง นับสายตั้งแต่นาทีแรก ไว้ค่ะนี่คือจุดที่ต้องทำความเข้าใจให้ดีนะคะ เพราะระบบจะนับว่าพนักงานมาสายทันทีตั้งแต่นาทีแรกที่เกินเวลาเข้างานปกติค่ะตัวอย่างเช่นถ้าเข้างาน 8 นาฬิกาแต่มาถึง 8 นาฬิกา 1 นาทีก็จะถือว่าสายแล้วค่ะ อีก 2 ตัวเลือกคือ อนุโลมไม่เกินเวลาที่กำหนด และเข้างานแบบยืดหยุ่น ซึ่งหากองค์กรมีนโยบายที่ยืดหยุ่นกว่าก็สามารถเลือกตัวเลือกเหล่านี้ได้ตามความเหมาะสมค่ะ และเช่นเคยค่ะข้อความด้านล่างที่เป็นสีน้ำเงินได้ย้ำเตือนอีกครั้งว่า นับสายตั้งแต่นาทีแรก ระบบจะนับสายตั้งแต่นาทีแรกที่เข้างานเกินเวลา โดยเวลาออกจากงานจะเป็นเวลาปกติ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราควรตระหนักถึงเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องในการใช้ระบบ TimeMint ค่ะ โดยรวมแล้วหน้านี้คือการยืนยันและให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐานของโปรไฟล์ที่เรากำลังสร้างขึ้นมาค่ะการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเพื่อให้ระบบทำงานได้อย่างแม่นยำและสอดคล้องกับนโยบายขององค์กรนะคะ มาถึงหน้าจอที่ 4 กันแล้วนะคะหน้านี้เป็นส่วนที่เราจะมาตั้งค่านโยบายที่เกี่ยวข้องกับวันหยุดและประเภทการลาต่างๆของพนักงานในโปรไฟล์นี้ค่ะถือเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนนะคะ มาดูรายละเอียดแต่ละส่วนกันค่ะ วันหยุดประจำสัปดาห์ ในส่วนนี้เราจะเลือกวันที่เป็นวันหยุดประจำของโปรไฟล์นี้ค่ะ จากภาพจะเห็นว่า อาทิตย์ ถูกเลือกไว้นั่นหมายความว่าพนักงานในโปรไฟล์นี้จะมีวันอาทิตย์เป็นวันหยุดประจำสัปดาห์ค่ะหากองค์กรมีวันหยุดอื่นๆ เช่นวันเสาร์ด้วยก็สามารถติ๊กเลือกเพิ่มได้เลยนะคะ วันหยุดชดเชย ตรงนี้คือการกำหนดว่าเมื่อมีวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่ตรงกับวันหยุดประจำสัปดาห์เราจะจัดการกับการหยุดชดเชยอย่างไรค่ะ ในภาพมีการเลือกบังคับหยุดในวันทำงานถัดไป นั่นหมายความว่าหากวันหยุดนักขัตฤกษ์ไปตรงกับวันหยุดประจำสัปดาห์ของพนักงานระบบจะกำหนดให้พนักงานได้หยุดชดเชยในวันทำงานถัดไปทันทีค่ะ อีกตัวเลือกคือ สะสมเป็นวันหยุดชดเชย ซึ่งหากเลือกตัวเลือกนี้วันหยุดชดเชยจะถูกสะสมไว้ให้พนักงานสามารถเลือกหยุดได้ในภายหลังค่ะ วันลาคลอด ตรงนี้คือการกำหนดจำนวนวันลาคลอดสูงสุดที่พนักงานหญิงสามารถลาได้ต่อปีค่ะ ในตัวอย่างนี้คือ 90 วันนั่นหมายถึงพนักงานหญิงในโปรไฟล์นี้มีสิทธิ์ลาคลอดได้สูงสุด 90 วันต่อปีค่ะ วันลาบวช ส่วนนี้สำหรับกำหนดจำนวนวันลาบวชสำหรับพนักงานชายค่ะ ในภาพระบุไว้ 15 วันหมายความว่าพนักงานชายในโปรไฟล์นี้มีสิทธิ์ลาบวชได้สูงสุด 15 วันค่ะ วันลาเรียกฝึกกำลังพล อันนี้คือจำนวนวันลาสำหรับพนักงานที่ต้องเข้ารับการฝึกกำลังพลค่ะ ในตัวอย่างคือ 60 วันค่ะ วันลาทำหมัน ส่วนนี้สำหรับกำหนดจำนวนวันลาสำหรับการทำหมันค่ะ ในภาพระบุไว้ 999 วันซึ่งอาจจะเป็นค่าที่ตั้งไว้สูงเพื่อรองรับนโยบายหรืออาจจะมีการกำหนดที่ชัดเจนในภายหลังค่ะ การตั้งค่าในหน้านี้มีความสำคัญอย่างมากต่อสวัสดิการและสิทธิการลาของพนักงานแต่ละกลุ่มค่ะผู้ดูแลระบบต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ตั้งค่าตามนโยบายของบริษัทอย่างถูกต้องและครบถ้วนนะคะเพื่อให้พนักงานทุกท่านได้รับสิทธิ์และปฏิบัติตามกฎระเบียบได้อย่างถูกต้องและเข้าใจตรงกันค่ะ มาถึงหน้าจอที่ 5 กันแล้วนะคะหน้านี้จะเป็นส่วนที่เรามาดูรายละเอียดของการตั้งค่าในส่วนของประเภทการลาต่างๆเพิ่มเติมและขั้นตอนสุดท้ายของการบันทึกโปรไฟล์ค่ะ จากภาพที่เราเห็นนะคะจะมีกล่องตั้งค่าคล้ายๆกันอยู่ 3 กล่องแต่ละกล่องจะหมายถึงการลาแต่ละประเภทที่แตกต่างกัน ซึ่งในภาพนี้ไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเป็นลาประเภทไหนแต่จากตัวเลข 7 30 6 ด้านบนอาจหมายถึงจำนวนวันลาสูงสุดของแต่ละประเภทค่ะ เรามาดูรายละเอียดการตั้งค่าภายในแต่ละกล่องกันนะคะ หน่วยระยะเวลาการลาขั้นต่ำ อนุญาตให้ลาเป็นชั่วโมงได้ หากเราเลือกตัวเลือกนี้พนักงานจะสามารถลาเป็นรายชั่วโมงได้ค่ะเหมาะสำหรับกรณีที่ต้องการลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงในวันทำงาน อนุญาตให้ลาเป็นวันเท่านั้น หากเลือกตัวเลือกนี้พนักงานจะต้องลาเป็นรายวันเท่านั้นจะไม่สามารถลาเป็นชั่วโมงได้ค่ะ ในภาพนี้จะเห็นว่ามีการเลือกอนุญาตให้ลาเป็นชั่วโมงได้ ในทุกกล่องค่ะซึ่งแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นในการลาของพนักงานค่ะ ตัวเลือกวันที่เริ่มได้สิทธิ์การลานี้เศร้าตรงนี้คือการกำหนดว่าพนักงานจะเริ่มมีสิทธิ์ในการลาประเภทนี้เมื่อไหร่ค่ะ เพิ่มวันลาณปีปฏิทินใหม่ หมายถึงสิทธิ์ลาจะเริ่มต้นใหม่เมื่อขึ้นปีปฏิทินใหม่ เช่น 1 มกราคมของทุกปี วันแรกที่เริ่มทำงาน สิทธิ์ลาจะเริ่มนับตั้งแต่วันแรกที่พนักงานเริ่มเข้าทำงาน วันแรกที่บรรจุเป็นพนักงานประจำ สิทธิ์ลาจะเริ่มนับตั้งแต่วันแรกที่พนักงานได้รับการบรรจุเป็นพนักงานประจำ ในภาพนี้จะเห็นว่ามีการเลือก เพิ่มวันลาณปีปฏิทินใหม่ ในทุกกล่องค่ะ ยกยอดสะสมวันลาที่เหลืออยู่ณปลายปี ตรงนี้คือการกำหนดนโยบายเกี่ยวกับการยกยอดวันลาที่ไม่ได้ใช้ในปีนั้นๆ ไปใช้ในปีถัดไปค่ะ ใช่ หากเลือก ใช่ วันลาที่พนักงานไม่ได้ใช้ในปีปัจจุบันจะถูกยกยอดไปสะสมให้ใช้ในปีถัดไปได้ค่ะ ไม่ใช่ หากเลือก ไม่ใช่ วันลาที่ไม่ได้ใช้ในปีปัจจุบันจะถูกตัดทิ้งเมื่อสิ้นปีจะไม่สามารถยกยอดไปใช้ในปีถัดไปได้ค่ะ ในภาพนี้มีการเลือก ใช่ ในทุกกล่องซึ่งหมายความว่าวันลาที่เหลืออยู่จะถูกยกยอดไปในปีถัดไปได้ค่ะ และส่วนสุดท้ายที่สำคัญมากๆ คือส่วนด้านล่างค่ะ บันทึกโปรไฟล์ นี่คือส่วนที่เราจะต้องดำเนินการเมื่อเราได้กรอกข้อมูลและตั้งค่าต่างๆ ครบถ้วนแล้วค่ะ โปรดตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดก่อนกดเพิ่ม ข้อความนี้เป็นคำเตือนที่สำคัญมากค่ะเราต้องตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดที่เราได้กรอกและตั้งค่ามาตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้านี้ให้ถูกต้องและครบถ้วนตามนโยบายขององค์กรนะคะ ตรวจสอบข้อมูล และปุ่มสุดท้ายที่มีกรอบสีแดงวงไว้คือ ตรวจสอบข้อมูล ค่ะก่อนที่เราจะบันทึกโปรไฟล์จริงๆ เราควรคลิกปุ่มนี้เพื่อให้ระบบช่วยตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลที่เรากรอกไปเบื้องต้นค่ะหากมีข้อผิดพลาดหรือข้อมูลไม่ครบถ้วนระบบจะแจ้งเตือนให้เราแก้ไขค่ะ ดังนั้นการตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนการบันทึกโปรไฟล์เป็นสิ่งสำคัญที่สุดค่ะเพื่อให้โปรไฟล์ที่เราสร้างขึ้นมานั้นถูกต้องและสามารถนำไปใช้งานในระบบ TimeMint ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เราเดินทางมาถึงหน้าจอสุดท้ายของขั้นตอนการตั้งค่าโปรไฟล์มาตรฐานกันแล้วนะคะหน้านี้คือการสรุปและยืนยันการตั้งค่าต่างๆ ที่เราได้กำหนดไว้ค่ะ จากภาพที่เห็นนะคะด้านบนจะยังคงเป็นส่วนของการตั้งค่าประเภทการลาต่างๆค่ะเราจะเห็นว่ามีการตั้งค่าเหมือนกับหน้าที่ผ่านมาเลยนะคะทั้งในส่วนของ หน่วยระยะเวลาการลาขั้นต่ำที่เราได้เลือกอนุญาตให้ลาเป็นชั่วโมงได้ ในทุกประเภทการลาซึ่งให้ความยืดหยุ่นกับพนักงานในการลาตามความจำเป็นค่ะ วันที่เริ่มได้สิทธิ์การลานี้ ที่เราได้เลือก เพิ่มวันลาณปีปฏิทินใหม่ทำให้สิทธิ์ลาของพนักงานจะถูกรีเซ็ตและเริ่มต้นใหม่ทุกๆ ต้นปีค่ะ การยกยอดสะสมวันลาที่เหลืออยู่ณปลายปี ที่เราได้เลือก ใช่ ซึ่งหมายความว่าวันลาที่พนักงานไม่ได้ใช้ในปีนี้จะถูกยกยอดไปสะสมให้ใช้ในปีถัดไปได้ค่ะ และที่สำคัญที่สุดของหน้านี้คือส่วนด้านล่างค่ะ บันทึกโปรไฟล์ ข้อความโปรดตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดก่อนกดเพิ่ม ยังคงย้ำเตือนให้เราพิจารณาทบทวนทุกสิ่งที่เราได้ตั้งค่ามาตั้งแต่ต้นอีกครั้งค่ะการตรวจสอบความถูกต้องก่อนบันทึกเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ เพราะเมื่อบันทึกไปแล้วโปรไฟล์นี้ก็จะถูกนำไปใช้กับพนักงานตามที่เรากำหนดค่ะ เราจะเห็น 2 ปุ่มสำคัญค่ะคือ ตรวจสอบข้อมูล ซึ่งเป็นปุ่มที่เราสามารถคลิกเพื่อตรวจสอบความถูกต้องหรือความสมบูรณ์ของข้อมูลที่เรากรอกไปเบื้องต้นหากมีข้อผิดพลาดระบบก็จะแจ้งเตือนให้เราแก้ไขค่ะ และปุ่มสุดท้ายที่ถูกวงกลมสีแดงไว้คือ เพิ่มค่ะเมื่อเรามั่นใจแล้วว่าข้อมูลและนโยบายต่างๆ ที่ตั้งค่าในโปรไฟล์นี้ถูกต้องและสมบูรณ์ทุกประการ ก็ให้คลิกที่ปุ่ม เพิ่ม นี้ได้เลยค่ะการคลิกปุ่มนี้จะเป็นการสิ้นสุดกระบวนการสร้างโปรไฟล์มาตรฐานและบันทึกข้อมูลเข้าสู่ระบบ TimeMint ค่ะ ดังนั้นขอให้ทุกท่านใช้เวลาในการตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดรอบคอบนะคะ เพื่อให้โปรไฟล์มาตรฐานที่เราสร้างขึ้นมานั้นถูกต้องแม่นยำและพร้อมใช้งานสำหรับพนักงานทุกท่านในองค์กรของเราค่ะขอบคุณค่ะ